คือหนูทะเลาะกับแฟนคนที่เป็นทอมแล้วหนูก็เลยตัดสินใจที่จะแบบประชดแฟนค่ะมาคบกับผู้ชายคนนี้ แต่เขาไม่ได้แจ้งให้หนูทราบว่าเขามีภรรยาเขาอยู่ที่บ้านเขาเขามีลูกอยู่แล้วแล้วหนูก็เลยตัดสินใจกลับมาคบทอมเหมือนเดิมชีวิตกำลังดีเลยค่ะแล้วทีนี้แบบเอะใจว่าทำไมตัวหนูแบบอวบขึ้นซื้อที่ตรวจมาก็ขึ้น2ขีดว่าหนูท้อง
ค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ
ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรอยากเล่าให้พวกเราฟังวันนี้
ก็เป็นความรักที่เหมือนจะถูกกีดกันนะคะ ค่ะคือความรักหนูเริ่มตั้งแต่เมื่อ4
อืม
ปีที่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
แล้วคือหนูคบกับตอนแรกคือชีวิตหนูไม่ได้คบกับผู้ชายเลย แล้วทีนี้คือมาคบกับผู้ชายคนนี้ตอนแรกๆก็คือด้วยความหลงอะค่ะ
อืม พี่อ้อยถามนิดหนึ่ง ก่อนหน้านี้หนูบอกว่าหนูไม่ได้คบผู้ชายเลย หนูคบกับทอม
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนั้นทำไมถึงมาเลือกคบกับผู้ชายคนนี้ได้ล่ะคะ
หนูประชดแฟนค่ะ คือหนูทะเลาะกับแฟนคือตอนแรกคือทะเลาะกันแบบปกติแต่พอหลังๆมาคือทะเลาะกันหนักมาก
อืม ทะเลาะเรื่องอะไรอะคะ
คือเขาไม่ค่อยฟังเหตุผลคือเขาแบบเหมือนประมาณหึงอะค่ะเพราะว่าหนูไปทำงานที่ตรงเนี้ยคือเหมือนผู้ชายคนเนี้ยเหมือนแบบมาเล่นกับหนูมาแบบตามจีบตามอะไรหนูอย่างงี้หนูก็เลยแบบด้วยความที่ใกล้ชิดกับผู้ชายคนนี้ด้วยค่ะค่ะก็เลยแบบ
อืม ค่ะ อืม
พอแฟนทอมชวนทะเลาะมากๆเข้าเราก็เลยประชดด้วยกันมาคบผู้ชายคนนี้ซะเลย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเลิกกับแฟนทอมไป
ทำไมถึงรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่เราชอบล่ะคะ
คือเขาแบบเหมือน take care เราดีเพราะว่าช่วงนั้นคือเราทะเลาะกับแฟนเราบ่อยมากอะค่ะแล้วพอมาเจอผู้ชายคนนี้คือเขา
ค่ะ
take care ทุกอย่างแบบไปรับไปส่งจากที่ทำงานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็คือไม่ได้คิดอะไรกับเขา แต่พอแบบพอเขาทำดีทุกวันน่ะค่ะก็คือแบบเหมือนชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนู
อืม
ค่ะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจบอกเลิกแฟนคนที่เป็นทอมแต่แฟนคนที่เป็นทอมเขาไม่พอใจเขาแบบว่าพยายามแบบทำร้ายร่างกายหนูจนเข้าโรงพยาบาลบีบคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
ค่ะแล้วหนูก็เลยตัดสินใจที่จะแบบตัดขาเขาจริงๆก็เลย
ค่ะ
มาคบกับผู้ชายคนนี้
อื
ค่ะแล้วพอช่วงที่แบบว่าคบแรกๆอะค่ะ
มค่ะ
เขาผู้ชายคนนี้คือดีมากคือแบบว่าเขา take care หนูทุกอย่างอะไรอย่างงี้แล้วพอเหมือนหนูคบกับเขาไปสักพักหนึ่งหนูได้ไปบ้านเขาแล้วคือหลังจากที่ไปบ้านเขาเนี่ยเขาไม่ได้แจ้งให้หนูทราบว่าเขามีลูกอยู่แล้ว
เขามีลูกแล้วมีภรรยาเขาอยู่ด้วยไหมคะ
คือไม่คือเขาบอกว่าไม่ได้ติดต่อแต่ว่าภรรยาเขาอยู่ที่บ้านเขา
อ้าว
มันไม่ได้ติดต่อแล้วจะมาอยู่ที่บ้าน
ใช่คือเหมือนแบบว่าที่บ้านเขาคือให้มาดูแลที่บ้านเขาที่บ้านนอกแบบดูแลบ้านเฉยๆไม่มีอะไร ค่ะ
อืม
พอหนูคบกับเขาจนสักพักหนึ่งค่ะหนูก็เลยกลับมากรุงเทพตอนแรกคืออาทิตย์แรกคือติดต่อเขาปกติคือคุยทุกวันแบบคอลหากันทุกวันแต่พอขึ้นอาทิตย์ที่2คือเขาหายอยู่ดีหายไปอะค่ะ
อืม
หายไปแบบหายไปเฉยๆเลยไม่มี
ค่ะ
ค่ะ
แบบไม่มีสัญญาณบอกว่าเขาจะอ้าวคือแบบบอกเลิกอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
คุยกันอยู่ดีๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะเฟซก็บล็อก LINE ก็บล็อกทุกอย่างคือบล็อกหนูหมดหนูก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมเขาถึงหายไป
ค่ะ ค่ะ ๆ
แล้วทีนี้พอแบบเพื่อนเขามาแบบ บอกหนูอะค่ะว่าแบบเออเขาเนี่ยมีแฟนใหม่นะอะไรเงี้ยหนูตอนแรกหนูไม่เชื่อหนูก็เลยเอาเฟซน้องหนูเข้าไป ดูค่ะเขาก็อยู่กับผู้หญิงอีกคนนึง
ซึ่งไม่ใช่คนที่หนูเจอที่บ้าน
ไม่ใช่เลยคือแบบว่าอยู่
อ๋อ
เป็นผู้หญิงคนใหม่อีกคนนึง
ใช่
ค่ะ ๆ
ค่ะอยู่ที่บ้านเขาอะค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลยแบบว่า
ค่ะ
เหมือนประมาณว่าหนูไม่เชื่ออะไรเงี้ยหนูก็พยายามติดต่อเขาคือมันติดต่อไม่ได้อะค่ะ หนูก็คิดว่าแบบเขาคงน่าจะแบบไม่สนใจเราแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าคบกันได้แค่แบบเดือนเดือน2เดือนประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะแล้วทีนี้คือหนูก็เลยแบบ คิดที่จะว่าไม่สนใจแล้วคือแบบว่าตั้งใจทำงานดีกว่าอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบตัดสินใจคือไม่เอาแล้ว
ค่ะ
คือตอนแรกก็ช่วงแรกก็มี hurt อะค่ะพอหนูอยู่ประมาณสัก 4-5 เดือนหนูก็เลย กลับมาคบทอมเหมือนเดิม
อืม
แล้วทีนี้หนูคบกับทอมคนนี้หนูพาเขาเข้าบ้าน
ค่ะ
คือตอนนั้นชีวิตกำลังดีมาก
เริ่มมีความคุยกันเริ่มมีความรัก
ใช่ค่ะชีวิตกำลังดีเลยค่ะแล้วทีนี้แบบที่บ้านเขาแบบ
ค่ะ
เอะใจว่าทำไมตัวหนูแบบอวบขึ้นอ้วนขึ้นนะประมาณนี้คือตอนนั้นคือหนูแบบว่าอวบแต่ถ้าหนูอวบคือมันอวบไปทั้งร่างกายไม่ได้ออกแค่ช่วงท้องอย่างเดียวหนูก็ไม่ได้สังเกตอะไรเพราะว่าประจำเดือนหนูมาปกติไม่ได้มีเว้นไม่ได้มีแพ้อะไรเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
พอทีนี้แม่หนูเขาก็เลยแบบว่า คือเขาสงสัยอะค่ะเขาก็เลยซื้อที่ตรวจมา ก็ขึ้น2ขีดว่าหนูท้อง
อ้าว
ค่ะแล้วคือมันไม่มีสัญญาณบอกว่าหนูจะท้องหรือว่าจะแพ้
ค่ะ
เพราะว่าหนูท้องกับผู้ชายคนนั้นนั่นแหละ
อะไรไม่มี ใช่แล้วทีนี้คือแม่หนูก็เลยตัดสินใจบอกทอมคนนี้ค่ะว่า
ค่ะ
เออหนูท้องอะไรแบบให้เขาเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านไปเพราะว่าลูกเขยเขาจะมาอยู่ แม่เขาก็เลยพูดประมาณนี้ค่ะหนูก็พยายามแบบจะติดต่อกับผู้ชายคนนั้นโทรหาพี่เขาพี่เขาก็เลยบอกว่าประมาณแบบ
อืม
แน่ใจเหรอว่าแบบ มาแบบมาท้องกับน้องชายเขาประมาณนี้ค่ะ
มันเป็นระยะเวลานานขนาดไหนล่ะคะ ตอนที่หนูเลิกกับผู้ชายคนนั้นแล้ว แล้วก็มาตรวจเจอว่าตัวเองท้อง
หนูรู้ว่าตัวเองท้อง7 เดือนค่ะ
7 เดือน
ใช่เพิ่งไปฝากท้องตอน7 เดือนค่ะ
เหรอ
ใช่
ซึ่งมันก็เป็นระยะเวลาที่นานพอ อะ ถ้าพูดตรง ๆ อะนะคะว่า ถ้าเกิดอีกบ้าน
ใช่ค่ะ
แล้วเขาจะพูดว่าแบบเอ้ยไปท้องกับใครอย่างนี้ใช่
หนึ่ง ใช่
ใช่
ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่คือหนูมั่นใจตัวหนูว่าหนูอะคบกับผู้ชายคนนี้คนเดียวแล้วนอกจากนั้นมันเป็นผู้หญิงอะค่ะพี่
ค่ะ ๆ
แล้วพอแบบ พอหนูโทรไปหาเขาทางที่บ้านเขาคือเหมือนไม่รับผิดชอบเลยจนแบบว่าต้องไปแจ้งความ ที่แบบว่าเออแบบท้องกับผู้ชายคนนี้โดยที่แบบว่าเขาไม่รับผิดชอบจริงๆหนูก็ไม่อยากไปเพราะว่าเหมือนหนูไปประจานตัวเองที่โรงพักอะค่ะ พออันนี้หนูก็แบบต้องทำจำยอมเพราะว่า เขาแบบหนูให้โอกาสเขาแบบโทรไปหาพี่เขาโทรไปแบบเครือญาติเขาทั้งหมด
ที่หนูพยายามจะต้องไปเรียกร้องความรับผิดชอบจากเขาทั้งๆที่หนูก็บอกว่าหนูก็ไม่ได้อยากตามเป็นเพราะว่า
ค่ะ ใช่ พ่อกับแม่หนูค่ะ
พ่อแม่หนูคือต้องให้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ให้ได้เหรอคะ
ใช่คือแบบว่าเขาอยากให้หลานเขามีพ่ออะค่ะ คือเหมือนแบบเขาแบบยึดคำว่าครอบครัวเขาอยากให้มีแบบพ่อแม่ลูกที่สมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคือตอนแรกตอนนั้นหนูบอกเลยว่าหนูไม่ได้อะไรกับเขาแบบไม่ได้มีความคำว่ารักแล้วอะค่ะคิดว่าหนูแบบเลี้ยงลูกคนเดียวได้แต่พ่อแม่หนูคือเขาแบบ
ค่ะค่ะ
ต้องเป็นครอบครัวนะต้องหลานเขาต้องมีพ่ออะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้ขอถามความรู้สึกหนูว่า หนูได้รักกับผู้ชายคนนี้ไหมได้รักแบบยังรักอยู่กันไหมอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
ก็มาเจอกันที่สน.ก็เคลียร์กันผู้ใหญ่เขาก็เคลียร์กันเขาก็บอกว่าให้ผู้ชายคนนี้มาอยู่บ้านหนูหนูก็แบบหนูไม่อยากอยู่กับเขา
อืม
เพราะว่าคำว่ารักมันไม่มีแล้วอะค่ะ แล้วทีนี้คือเขาย้ายมาอยู่กับหนูประมาณเดือนหนึ่งหนูท้องได้8 เดือนเขานอนกับหนูอะไรเงี้ยหนูก็แบบเอาหมอนข้างอะมากันแบบไม่ให้เขาโดนตัวหนูไม่อยากอยู่กับผู้ชายคนนี้เพราะว่าแบบ คือในเมื่อหนูตอนแรกหนูรักเขามากแล้วอยู่ดีๆเขามาแบบตัดแบบไม่อะไรกับหนูเลยแล้วพอแล้วยิ่งมารู้ว่าหนูแบบท้องแล้วเขาแบบเหมือนไม่รับผิดชอบเหมือนปัดความรับผิดชอบหนูก็ไม่อยากอยู่เขาไปทำงานทำทุกวันอะไรเงี้ยเงินเขาก็ไม่ให้หนู
อืม ค่ะค่ะ เขาดูแลหนูไหมคะว่าแบบนะเมียกำลังแบบท้องแก่นะเดี๋ยวก็กำลังจะคลอด
ไม่มีค่ะช่วงวันที่ไปคลอดหนูชวนเขาไปเขายังบอกว่าเดี๋ยวเขาไปทำงานสายเขายังไม่ไปกับหนูเลย
แค่จับคนสองคนมาอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะติดการพนันด้วยติดเหล้าติดเบียร์ด้วย
โอ้โฮมาครบนะคะน้องคุณพ่อคุณแม่เราเห็นไหมคะว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่กำลังเรียกร้องความรับผิดชอบจากผู้ชายไม่รับผิดชอบเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ คือต่อหน้าพ่อกับแม่หนูเขาทำดีมาก
อ้อเหรอ
ใช่แต่คือแบบว่าเขามาทำกับหนูคือ
ค่ะ
เหมือนคนละคนไปเลยอะค่ะเหมือนความเห็นแก่ตัวขึ้นมาทันทีแล้วหนูพยายามแบบปรึกษาพ่อกับแม่อะไรเงี้ยทุกทีที่หนูปรึกษาเขาก็บอกว่า จะเลิกทำไมอะไรเงี้ยเออพ่อกับแม่เขาแม่หนูก็ไม่ค่อยฟังเหตุผลพ่อหนูเขาก็ใช้แต่อารมณ์ คือมันพูดไปหนูก็เลยแบบหนูก็กลายเป็นคนผิดเขาฟังแต่ผู้ชาย
เออ
จนหนูอยู่กับเขามาลูกอะสี่ขวบแล้วค่ะ จนทุกวันนี้คือเนี่ยเขาไปติดทหาร เขาก็แบบว่าไม่ได้แบบดูแลอะไรหนูเลยตั้งแต่ที่อยู่ด้วยกันมา
มีเรื่องผู้หญิงอีกไหมคะ
มีค่ะเพราะว่าคือตอนนี้เขาไป อยู่ในกรมคือเขาก็มีแต่เรื่องผู้หญิงอยู่แล้วก็เรื่องแบบ การพนันกินเหล้าพวกเนี้ยค่ะเขาไม่ได้แบบว่าส่งเงินส่งอะไรมาจนหนูแบบว่าไม่สนใจหนูก็คุยกับทอมอะค่ะพี่คุยกับทอมคนใหม่
อืม
ค่ะแล้วคือแบบคนนี้คือเขาอยู่ใกล้บ้านหนูหนูมีอะไรหนูจะคอยปรึกษาเขาตลอด
แต่เขาก็เห็นชีวิตหนูอยู่ว่าเจออะไรบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะหนูคุยกับเขามาประมาณ2 ปีก่อนที่แฟนหนูจะไปเป็นทหาร
ค่ะ
หนูคุยแบบว่าช่วงแรกก็ไม่ได้แบบว่าคิดอะไรก็คือแบบเหมือนเพื่อนอะค่ะคุยอะไรก็แบบว่าปรึกษากันมีอะไรก็ปรึกษากันอะไรประมาณนี้แล้วคือแบบมีช่วงหนึ่งที่แบบ
อืม
เหมือนที่บ้านรู้ว่าหนูคุยกับทอมคนเนี้ยค่ะเขาก็พยายามกีดกัน คือทั้งๆที่หนูคิดว่าตัวหนูแบบว่าไม่ได้คบคนนี้ไม่ได้แบบว่าไปทำความเดือดร้อนให้ใครอะค่ะ
ค่ะ
แล้วคือทำไมจะพ่อแม่จะต้องมาแบบกีดกันประมาณเนี้ยค่ะหนูก็เลยแบบหนู หาทางออกไม่เจอคือ เขาแบบว่าประมาณแบบคือกีดกันไม่ให้แบบคบอะไรอย่างเงี้ยคือเขาสอนแม่พ่อกับแม่หนูสอนลูกหนูเลยว่าถ้าทอมคนนี้เจอทอมคนนี้ที่ไหนเขาจะพูดเลยว่าแบบ ให้ว่าเขาอะค่ะ หนูก็ไม่รู้ด้วยความที่สาเหตุอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
หนูพยายามแบบสอนลูกนะว่าแบบว่าไม่ต้องไปพูดอะไรประมาณเนี้ยค่ะค่ะแต่คือพ่อแม่เขาก็แบบเหมือนไม่ยอมรับอะค่ะจะเอาแต่ผู้ชายคนนั้นคนเดียว
แค่4 ปีที่ผ่านมาที่น้องบอกว่าผู้ชายคนนี้จะสารพัดเลยทั้งแบบ
ค่ะ
อะไรต่อมีอะไรแบบครบถ้วนไป
ใช่
ค่ะ
หมดเลยเนี่ยรวมถึงมีเรื่องผู้หญิงด้วยพ่อแม่ไม่มองไม่เห็นเลยเหรอคะ
ติดพนันค่ะ
อันนี้หนูพยายามคุยกับเขาแต่เขาไม่ค่อยฟังหนูอะค่ะ
อืม
ทั้งเรื่องแบบเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าปล่อยมันเถอะมันก็กินอยู่แค่ในบ้าน
ทำไมเขาถึงเชื่อคนอื่นมากกว่าลูกสาวตัวเองอันนี้พี่ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะคะ
อืมอันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันน่ะค่ะแต่คือญาติที่บ้านหนูทั้งน้าทั้งยายอะไรอย่างเงี้ยคือเขารับฟังหนูหมดแต่คือพ่อกับแม่หนูคือแบบ เขาจะผู้ชายคนเนี้ย จะเอากับผู้ชายแต่คนเนี้ยคนเดียว
เป้าหมายของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะก็อาจจะคิดแค่เพียงว่าให้ลูก
อืม
ให้หลานมีพ่อให้ลูกมีครอบครัวครบๆแล้วก็คิดว่า
ใช่ ใช่
ค่ะ
คงแบบแค่นี้จบอะไรอย่างนี้เขาเป็นพ่อที่ดีของลูกไหมคะ
ใช่ ใช่ ถามว่าพ่อที่ดีไหมก็เขาไม่ค่อยสนใจอะค่ะคือเขาเอาแต่กินเหล้ากินเบียร์เล่นการพนันแค่นี้คือที่บ้านหนูเขาก็ช่วยเลี้ยงลูกหนู ส่วนกับพ่อเขาไม่ค่อยเท่าไรแล้วคือเนี่ย ลูกหนู4ขวบแล้วคือทางบ้านผู้ชายก็ไม่เคยมาดูหนูเลย
หรือคุณพ่อคุณแม่ของหนูแค่ไม่อยากให้หนูมีแฟนเป็นทอม
อืมตลอดที่ผ่านมาหนูคบทอมหนูก็บอกเขาตลอด
แต่เขาก็ยอมรับอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ เขายอมรับค่ะแต่คือหนูไม่เข้าใจว่าทำไมกับคนนี้คือเขาไม่ยอมรับคือเขากีดกันหนูทุกอย่าง
ผู้ชายกินเหล้าขนาดนั้นเคยมีทะเลาะกันแล้วก็พลั้งมือทำร้ายหนูบ้างไหมคะ
มีค่ะ
อืม
มี
ทำต่อหน้าลูกหรือเปล่า
ใช่ค่ะต่อหน้าลูกเพราะว่าตอนนั้นทะเลาะกันคือแบบเหมือนเมาค้างอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะแล้วทีนี้หนูแค่บอกว่าให้ทิ้งเงินมาให้หน่อยเพราะว่าหนูต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
ค่ะ
เขาบอกว่ามึงจะเอาไปทำอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบผลักหนูแบบโอ้โฮเตะหนู จนขาหนูเขียวอะค่ะ
พ่อแม่เห็นไหมคะ
หนูก็บอกเขาเขาก็เออเดี๋ยวแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวแหละไม่มีครั้งอื่น
ฮะ
เขาพูดประมาณนี้ค่ะ
เออแปลกนะบางทีบ้านก็ไม่ใช่ที่ปลอดภัยเสมอไปนะพี่ก็แบบเอองงอะ
ใช่ หนูก็เลยแบบ
ค่ะ
คือทุกวันนี้หนูก็
แต่ตอนนี้หนูก็อยู่ในครอบครัวที่มีคุณพ่อคุณแม่เราอยู่
ใช่ค่ะอยู่กันครบแล้วคือตอนนี้คือหนูกับผู้ชายก็เขาบล็อกเฟซหนูไปแล้วตอนแรกคือกลับมาไม่ได้บล็อกเฟซไม่ได้อะไรปกติแต่คือเนี่ยช่วงนี้คือเขาบล็อกเฟซหนูไป
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเอาผู้หญิงอะค่ะเหมือนไปเอาผู้หญิงที่อื่นน่ะ
อืม
ค่ะคือตอนแรกคือหนูคือบอกกับเขาว่าเออหนูเปิดใจคุยกับเขาว่าเออหนูจะคบกับทอมคนนี้หนูบอกเขาเลยหนูบอกว่าหนูกับเขาแค่เพื่อนเพราะว่าแค่เขาแค่ดูแลเรื่องลูกแค่เฉยๆไม่ต้องมาดูแลหนู
อื
เขาก็ โอเคประมาณเนี้ยค่ะแต่พอเขากลับไปอยู่ที่กรม เหมือนเดิมค่ะคือเขาไม่ส่งไม่โทรมาหาลูกเลยบางทีแบบ4 อาทิตย์3 อาทิตย์ค่อยโทรมาหาลูกทีหนึ่งแค่เนี้ย
อืม
ค่ะแล้วคือแบบเงินก็ไม่ได้ส่งมาให้ลูกหนูไม่ได้เรียกร้องกับเขาเลยนะตัวหนูแต่ว่าเขาไม่ค่อยรับผิดชอบเรื่องลูกอะค่ะแค่ตรงนี้แค่นั้นเอง
ค่ะ
แล้วพอแบบ หนู คือพ่อแม่หนูเขาก็แบบไม่ค่อยเข้าใจหนูพยายามเปิดใจคุย ว่าเออหนูคบกับทอมคนนี้นะคือเขาก็ไม่ได้แบบว่าพาหนูไปเดือดร้อนพาหนูเสียงานไม่เลยคือเขาช่วยหนูหางานด้วยซ้ำ ช่วยหนูแบบทำงานอะไรประมาณเนี้ยค่ะหาเอาเงินให้หนูด้วยซ้ำ
อืม
แต่เขาพ่อกับแม่หนูเขาก็ไม่ฟังอะ
ค่ะหนูตั้งใจมาถามอะไรในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวคะ
ค่ะ คือหนูอยากรู้ว่าหนูจะต้องทำตัวยังไงคือพ่อแม่หนูกีดกันแบบเนี้ยค่ะ คือหนูจะต้องแบบ จะต้องทำตัวยังไงให้เขาแบบ ยอมรับประมาณเนี้ยค่ะทั้งที่หนูก็ทำแบบทุกวิถีทางแล้วหนูเลี้ยงลูกหนูเลี้ยงด้วยตัวของหนูเองหนูไม่ได้ไปขอเงินพ่อกับแม่เลี้ยงอะค่ะหนูทั้งทำงานจ่ายค่านู่นค่านี่ของที่บ้านค่ะ
อืม กีดกันของคุณพ่อคุณแม่ที่สุดคือเขาทำอะไรได้บ้าง
คือเขาไปบอกกับทอมคนนั้นนะคะแม่หนูอะค่ะไปบอกกับทอมคนนั้นว่าให้เลิกกับหนูซะไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอดีประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะหนูก็แบบแล้วคือทอมคนนั้นคือเขาก็แบบพยายามที่จะแบบว่าคือเขาหนูเข้าใจความรู้สึกเขาว่าเออแบบเจอแบบเนี้ยบางคนเขาก็ไม่อยากยุ่งกับหนูอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
แต่ณตอนนี้ในความสัมพันธ์ของหนูกับทอมคนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเป็นหลังจากที่เขาโดนพ่อแม่เรากีดกันขนาดนี้แล้วเนี่ย
คือ ก็คุยกันอยู่ค่ะคือน้ากับยายหนูคือคนที่บ้านหนูรู้ทุกอย่างว่าหนูคุยกับคนนี้อะไรกับคนนี้
ค่ะ
แต่คือพ่อกับแม่หนูคือเขาไม่รู้เวลาหนูจะไปหากันบางทีหนูจะต้องแอบไปเลยค่ะ
อืม
ค่ะคือที่บ้านหนูเขาก็แบบงงว่าทำไมพ่อกับแม่หนูไม่ค่อยฟังหนูบางทีหนูคุยกับเขาก็แบบจะใช้อารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ไม่ค่อยฟังเหตุผลค่ะ
ค่ะไม่หรอกคือพี่กำลังจะมองชีวิตของหนูอันหนึ่งเหมือนกันว่า ต่อให้ท่านจะกีดกันยังไงพี่ถึงถามได้ไงว่ากีดกันถึงที่สุดคืออะไร
ค่ะ
เพราะวันนี้หนูก็คือทำตามทุกอย่างอย่างที่คุณพ่อคุณแม่บอกแล้วนะ
ค่ะ
ผู้ชายคนนั้นดึงมาละ ไม่ได้มีความรับผิดชอบเท่าไหร่
อยากให้อยู่ด้วยก็อยู่
ก็อยู่แล้วไง
ค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่เห็นไหมว่าเขาทำอะไรบ้างก็น่าจะเห็นแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาเป็นคนเดินออกไปจากชีวิตหนูไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
ค่ะ
จบแล้วนะทำตามโจทย์แล้ว
ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นณวันนี้คือทำชีวิตในแต่ละวันให้ดีที่สุดเป็นคุณแม่ที่ดีที่สุดก่อน
ค่ะ
เรื่องของทอมคนนั้น ยังไม่ต้องยอมรับในวันนี้ก็ได้พี่ว่าถ้าเกิดว่าหนูไปคิดถึงการยอมรับว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้อง happy มากๆให้หนูกันคบกันอย่างมีความสุขและสันติสุขมากๆอาจจะไกลเกินฝันก็ได้
อืม
อาจจะต้องใช้เวลา
พี่อ้อยว่า ใช่ค่ะแค่วันนี้ทำทุกอย่างให้เป็นปกติสุข
อืม
ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดหนูก็เลี้ยงดูลูกของหนูไปและก็วัดใจทอมคนนั้นด้วย ถ้าเกิดเขารักหนูจริงๆเขาต้องยอมรับให้และเห็นทุกปัญหาเพราะอย่าลืมว่าเขาเห็นทุกปัญหาของหนูมาโดยตลอดถูกไหมคะ
อืม ใช่
ตั้งแต่วันที่พูดตรงๆเลวร้ายกว่านี้อีก
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะจนกระทั่งถึงวันนี้เพราะฉะนั้นเธอรู้แล้วนะว่าปัญหาของฉันคือแบบนี้
ใช่
ฉันก็พยายามอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าเรารักกันจริงก็ต้องใช้เวลาไปด้วยกัน
อืมค่ะ
คือในมุมของอย่างพี่ซึ่งเป็นคนนอกนะฟังน้องเล่าอ่ะพี่ก็รู้สึกว่าหนูก็ตั้งใจทำทุกอย่างดีที่สุดแล้วนะคะหมายถึงว่าอ่ะอยากให้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พ่อแม่อยากให้ทำอะไรก็ตามใจพ่อแม่
ค่ะ
ดูแลลูกเราก็ดูแลลูกอย่างดีกับผู้ชายคนนั้นถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้รักเขาแล้วแต่เราก็ยังอ่ะก็ยังทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้คือน้องได้ทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดแล้วเนาะแต่เพียงแต่ว่าบางอย่างอาจจะ
ค่ะ
อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราอะค่ะเช่นคุณพ่อคุณแม่เนาะบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านคิดอะไรอยู่ท่านอาจจะมองแค่ว่าอ่ะอยากให้อยู่เป็นครอบครัวอยากให้หลานมีพ่อซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานปกติของพ่อแม่ทั่วๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไป
ใช่
<coughs> ทั่วๆไปก็จะคิดกันแบบนี้
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะซึ่งเราก็คงทำดีที่สุดแหละแต่พี่ว่าในที่สุดนะคะผู้ชายคนนั้นน่ะถ้าเขาไม่ได้รักหนูแล้วเขาก็ยังอยากมีผู้หญิงอื่นไปเรื่อยๆวันหนึ่งพี่ว่าคงจะมีผู้หญิงสักคนหนึ่งมาเอาเขาไปเอง
อืม
อืม
ซึ่งตอนนี้เขาก็หายเงียบไปแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะมีใครสักคนหนึ่งแบบคว้าเขาไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ยนะเราก็อาจจะดีใจแบบโมทนาสาธุว่าเออไปจากชีวิตฉันสักทีเงี้ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็อาจจะเป็นวิธีเดียวที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถจะบังคับ ได้อีกต่อไปเรื่องผู้ชายคนนี้เพราะว่าเขาไปเอง
ค่ะ
อืม
ส่วนระหว่างหนูกับทอมคนนั้นน่ะพี่ว่าคล้ายๆที่พี่อ้อยว่าคือมันจะต้องเป็นเรื่องของการใช้เวลา
ค่ะ
นะคะเราอาจจะยัง ไม่ได้รับการยอมรับภายในวันนี้เดี๋ยวนี้แต่ถ้าเราก็คุยกันไปเรื่อยถ้าเราไม่ได้คาดหวังอะไรไปมากกว่านี้และถ้าหากว่าทอมคนนั้นเขาก็โอเคกับหนูจริงๆเนี่ยก็ใจเย็นๆเนาะเราก็ยังคุยกันได้เราก็ยังคบกันได้
อืม อืม
ภายใต้สิ่งที่แบบเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหรือไม่ได้ทำอะไรให้มันเสียหายหรือทำชีวิตให้แย่หนูก็ยังเป็นแม่ที่ดี
ค่ะ
ใช่
ของลูกดูแลลูกอยู่พี่ว่าเราอาจจะต้อง ใจเย็นๆกับการใช้ชีวิตแบบนี้ว่าคือหนูทนมาตั้ง4 ปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
หนูเจออะไรมาตั้ง4
อืม
ปีซึ่งพี่ว่ามันหนักหนากว่านี้มากมาถึงจุดนี้บางทีมันอาจจะเป็นจุดที่อะไรหลายๆอย่างมันอาจจะกำลังอยู่ในระหว่างคลี่คลายก็ได้อย่างน้อยสุดผู้ชายคนนี้ก็หายไป
ค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เพียงแต่ชีวิตที่ผ่านมาหนูก็ต้องมองย้อนกลับมาเป็นบทเรียนตัวเองเหมือนกันนะ
ค่ะ
หนูมีวิธีการใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งซึ่งตัดสินใจง่ายไปหน่อยพี่มองว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ตอนที่หนูคบกับแฟนทอมคนแรก หนูแค่อยากประชดเขาทะเลาะกันดีนักฉันคว้าผู้ชายคนหนึ่งมาเลยแล้วกัน
<chuckles>
ซึ่งพอคว้าผู้ชายคนหนึ่งมาเลยแล้วกันโดยที่ก็ไม่ได้มีเนื้อในแห่งวัตถุดิบแห่งความรักหรือแม้กระทั่งการดูแลหรือว่าดูใจกันมานานๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะว่าน้องได้รับความทรมานระยะยาวขนาดไหน
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะพอน้องไปดึงใครสักคนเข้ามาเพียงเพราะประชดคนเก่า แล้วประชดแล้วไม่เห็นได้อะไร หนูถูกตบตีฟรีด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะคะแล้วพอหนูอยู่กับคนนี้โหเขาได้ไปกันใหญ่เลย เราได้ผู้ชายมาหนึ่งคนพนันก็เล่นเมาก็เมาความรับผิดชอบก็ไม่มี
ใช่
นะคะมันเลยให้เห็นสิ่งหนึ่งคือเห็นไหมว่าประชดแล้วไม่เห็นได้อะไรเลย
ที่บ้านคือเขายังเสียดายคือตอนนั้นคือชีวิตหนูกำลังจะไปได้ดีเลยอะค่ะแต่คือต้องมาชะงักด้วยที่แบบว่า
ค่ะ
หนูท้องเลยแล้วหนูไม่ได้ตั้งตัวแล้วก็เขาก็ไม่ได้ดูแลหนูเลยคือมันผิดกับตอนแรกๆที่หนูคบกันกับเขาเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะคือมันผิดกันมากเลยค่ะ
จังหวะชีวิตมันดูผิดพลาดตรงที่ว่าเราอาจจะแบบใจร้อนใจเร็วไปนิดนึงเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะก็มันก็เป็นบทเรียนนะคะแล้ววันนี้จริงๆก็ต้องขอบคุณด้วยเพราะว่าสิ่งที่หนูกำลังบอกว่าเป็นบทเรียนของชีวิตหนูก็จะเป็นบทเรียนให้กับอีกหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้จริงๆแล้วกับลูกเป็นไงบ้างคะ
โอเคดีมากเลยค่ะ
ดูแลลูกอย่างดีเนาะค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูพยายาม
ลูกอาจจะมีงงๆบ้างนิดหน่อยเวลาคุณตาคุณยายสอนอย่างหนึ่งแล้วแม่สอนอีกอย่าง
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะหนูก็พยายามแบบสอนในสิ่งที่แบบดีที่สุดให้กับเขาเพราะว่าหนูไม่อยากให้เขาคิดว่าตัวเขาขาดตกบกพร่องอะไรไปเลย
หนึ่ง ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่มันเป็นวิธีคิดอันหนึ่งเหมือนกันนะคะเวลาที่เรารู้สึกว่าต้องรับผิดชอบสิต้องรับผิดชอบลูกในท้องสิพี่เชื่อว่ามีหลายๆบ้านคือเข้าใจคำว่ารับผิดชอบแต่อย่าลืมว่าความรับผิดชอบไม่ได้มีกันทุกคน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่พอเรารู้สึกว่าเราต้องใช้กันบีบบังคับ
ค่ะ
แจ้งความเลยจะต้องมารับผิดชอบนะแล้วเหมือนจับคนสองคนมาอยู่ด้วยกันอะแล้วดูสิว่ามันก็มีความทุกข์ทรมานข้างใน
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่แค่หนูไม่มีใจกับเขาเขาเองก็ไม่ได้มีใจกับหนูเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะมาคาดหวังว่าเขาจะต้องกลายมาเป็นพ่อที่ดี ก็ไม่ใช่อีกอะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของน้องค่ะตั้งใจอะไรไว้ตั้งแต่ตอนนี้
คือหนูตั้งใจที่จะทำให้มันดีกว่าเดิมให้ชีวิตหนูดีกว่าเดิมแล้วคือตั้งใจที่จะ ทำให้พ่อแม่หนูยอมรับในความสัมพันธ์หนูแล้วก็เรื่องของลูกของหนูด้วยคือตั้งใจให้เขาที่จะแบบว่า ให้เป็นแบบ หนูอยากให้เขาแบบดีที่สุดอะค่ะค่ะหนูจะเลี้ยงให้เขาให้ดีที่สุด
ค่ะนะ
เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วเอาใจช่วยน้อง
ค่ะ